เรื่องเล่าหลากตำนานตอน ห้อยหลวงปู่ทวดแล้วแคล้วคลาด แต่ไม่รวย จริงหรือไม่ เคยได้ยินไหมคะว่า ห้อยหลวงปู่ทวดแล้วแคล้วคลาด แต่ไม่รวย หรือบางคนถึงกับพูดว่า หลวงปู่ทวดช่วยให้ไม่ตาย แต่ไม่ช่วยให้มีตังค์คำพูดเหล่านี้ฟังดูเหมือนจะเป็นแค่เรื่องเล่าติดปากเท่านั้นค่ะ แต่รู้ไหมคะว่า มันทำให้หลายคนหลงทางในการเลือกพระ และสำคัญที่สุดคือทำให้หลายคนมองข้ามพุทธคุณระดับสูงของพระเถระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย หลวงปู่ทวด คือพระเกจิที่คนไทยห้อยมากที่สุด เป็นพระที่ตลาดปลอมกันเยอะที่สุด และมีชื่อว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด กันตาย คงกระพัน แคล้วคลาด ไม่อดอยาก แต่นั่นคือแค่พุทธคุณบางส่วนไม่ใช่ทั้งหมด แล้วทำไมคนถึงคิดว่าห้อยแล้วไม่รวย เพราะคนส่วนมากใช้ท่านผิดจริต คนที่หวังรวยเร็วแบบฟ้าผ่า ไม่ได้เข้าใจว่าหลวงปู่ทวดคือพระประเภทเสริมดวงชีวิตให้มั่นคง ไม่ใช่เรียกลาภลอยให้ทันใจ แล้วทำไมคนถึงพูดว่า ห้อยหลวงปู่ทวดแล้วไม่รวย คำตอบคือ ความเข้าใจผิด แต่ในความเป็นจริง หลวงปู่ทวดไม่ได้ให้แค่แคล้วคลาด แต่ยังส่งเสริมปัญญา การเจรจา และเมตตาแบบลึกซึ้ง ผู้ศรัทธาหลายคนเมื่อห้อยท่านแล้ว มักรอดตายจากเหตุร้ายแรง และเริ่มชีวิตใหม่อย่างมั่นคง พอมั่นคงก็เริ่มตั้งตัวได้ และนำไปสู่ความร่ำรวยในระยะยาว หลวงปู่ทวดไม่ให้รวยทันใจ แต่ให้รอดเพื่อรวยในวันข้างหน้า แล้วคนที่ห้อยหลวงปู่ทวดแล้วรวยล่ะ มีไหม มีค่ะ เยอะด้วย แต่มักเป็นคนที่รวยแบบมั่นคง ไม่พลิกผัน พ่อค้าใหญ่บางคนเคยล้มละลาย รอดมาเพราะอุบัติเหตุที่ไม่ตาย แล้วพลิกธุรกิจจากซากเถ้าถ่านมาสร้างทรัพย์พันล้าน โดยมีหลวงปู่ทวดห้อยอยู่กับตัวทุกวัน จริงหรือไม่ ห้อยหลวงปู่ทวดแล้วไม่เคยเห็นเศรษฐีเจ้าสัวใส่เลย ผิดค่ะ เพราะในแวดวงเจ้าสัวนักธุรกิจและมหาเศรษฐีชาวใต้ รวมถึงนักการเมืองรุ่นใหญ่จำนวนมาก ล้วนมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดติดตัว แต่คนกลุ่มนี้เขาไม่พ้อยโชว์กันค่ะ เพราะถือว่าเป็นของสูง และห้อยเพื่อรอดไม่ใช่เพื่ออวด คนที่รวยแล้วห้อยหลวงปู่ทวดไว้กันล้มละลายก็มีมาก ส่วนคนที่ยังไม่รวย ห้อยไว้กันวิบากกรรมให้พ้น แล้วจึงเดินทางไปหาความมั่งคั่งได้ เคล็ดลับสำคัญคืออะไร การบูชาหลวงปู่ทวดต้องเริ่มจากความนิ่ง สัจจะ สติ อย่าขอแบบคนโลภ ให้ขอว่า ลูกขอทางรอด ขอแสงนำทาง ขอไม่เสียโอกาส ขอไม่พลาดโอกาสทองที่ควรเป็นของลูก แล้วคุณจะเริ่มเห็นสิ่งเปลี่ยนแปลง มันจะไม่ปังตูมในวันเดียว แต่มันจะเปลี่ยนจากล่มเป็นรอด จากรอดเป็นนิ่ง และจากนิ่งสู่รุ่งอย่างมั่นคง ห้อยหลวงปู่ทวดอย่างไรให้ได้ผลสูงสุด หนึ่ง ห้อยด้วยความศรัทธาแท้ไม่ใช่ขอพรแบบเร่งผลลัพธ์ สอง ตั้งใจทำความดีทำทานและรักษาศีล พลังพระจะส่งผลไวขึ้น หากเราขัดเกลาตัวเองด้วย สาม อธิษฐานเฉพาะสิ่งที่เหมาะกับตนไม่เกินวาสนา สี่ หมั่นสวดคาถาหลวงปู่ทวด เช่น นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา อยากโชคดีครบจบในองค์เดียว ทำได้ไหม ถ้าคุณเข้าใจพุทธคุณอย่างลึกซึ้ง หลวงปู่ทวดก็ครอบจักรวาลได้ เพราะท่านเสกตัวเองด้วยจิตที่ไม่มีความอยาก และนั่นแหละคือจุดที่พลังเปิดกว้างให้คุณพัฒนาโชคตัวเอง แต่ถ้าคุณอยากเสริมสายโชค เพิ่มวาสนาแบบรอบด้าน ดิฉันแนะนำให้ห้อยคู่ ใช้หลวงปู่ทวดเป็นแกนกลางชีวิต ปกป้องภัย เสริมด้วยพระสายเปิดโชค เช่น ขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิม พระปิดตาหลวงปู่โต๊ก พระศิวลีหลวงพ่อกวย พระสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหม หรือจะเป็นพระเป็นองค์เทพอื่นที่ท่านเองนับถือ ในทางโชคลาภก็ได้ค่ะ แบบนี้คุณจะได้ทั้งเกราะและปีก อยู่รอดและทะยานไปพร้อมกัน
มาเสริมเรื่องประวัติย่อของหลวงปู่ทวดสักนิดนะคะว่า หลวงปู่ทวดคือใคร หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จเจ้าพระโคะ เป็นพระเถระผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนใต้ ท่านเกิดเมื่อปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บางตำนานว่าปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ณ บ้านตันยง จังหวัดสงขลา หนึ่ง การเกิดและงูที่มาคาบแก้วสารพัดนึก หลวงปู่ทวดเกิดเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยยี่สิบเก้า ที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ท่านเกิดในช่วงเวลาที่ผู้คนมักเชื่อกันว่า เป็นผู้ที่มีโชคชะตาพิเศษ ตามคำบอกเล่าในประวัติศาสตร์ ตอนที่ท่านเกิดขึ้นมา มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น โดยงูขนาดใหญ่ได้มาคาบแก้วสารพัดนึก ซึ่งเป็นเครื่องรางที่ใช้ในการป้องกันภัย เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงพลังพิเศษที่ติดตัวท่านมาตั้งแต่แรกเกิด สอง การบวชและการทดสอบคัมภีร์บาลี หลวงปู่ทวดเมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปี ท่านได้ตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุ และได้ไปศึกษาพระธรรมในกรุงศรีอยุธยา หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญในช่วงนี้คือ การที่ท่านถูกทดสอบเกี่ยวกับคัมภีร์บาลี และตัวอักษร แปดหมื่นสี่พัน คำ ในระหว่างการประชุมที่มีพระมหาธรรมราชา และราชทูตพราหมณ์จากต่างประเทศ ที่ถึงกับพนันชิงบ้านชิงเมืองกันเลยทีเดียว หลวงปู่ทวดท่านถูกให้อ่านและแปลคัมภีร์บาลีจากใบลาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คัมภีร์ที่ให้ท่านอ่านนั้นแท้ที่จริงแล้ว ไม่ใช่ใบลานที่มีตัวอักษร แต่เป็นตัวอักษรที่เล็กเท่าใบมะขาม ท่านจึงอธิษฐานจิตนำใบมะขามใส่ไปในบาตร แล้วเทบาตรลงเรียงเป็นตัวอักษร แต่มีตัวอักษรที่ขาดไป หลวงปู่ทวดท่านจึงพูดขึ้นว่า ตัวอักษรคำบาลี คำที่ขาดไปนั้นอยู่ในมวยผมของท่านพราหมณ์ที่ซุกซ่อนไว้ โปรดเอาออกมาเสียเถิด เหล่าพราหมณ์นั้นจึงนำตัวอักษรออกมา แล้วหลวงปู่ทวดท่านก็เรียงทำได้ครบ แปดหมื่นสี่พัน ตัวอักษร ซึ่งเป็นการทดสอบพุทธธรรมของท่าน และท่านก็ได้แสดงปัญญาที่เหนือกว่า โดยการกล่าวคำแปลอย่างถูกต้อง โดยแสดงธรรมแก่ทุกคนด้วยความละเอียดลึกซึ้ง และท่านก็ได้สมานศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชมุนี สามีรามคุณูปมาจารย์ สมเด็จเจ้าพระโคเลยทีเดียว สาม เหยียบน้ำทะเลจืดช่วยโจรและผู้คนบนเรือ หลวงปู่ทวดยังมีปาฏิหาริย์ที่น่าทึ่งอีกหลายเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของแคล้วคลาดและช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก หนึ่งในนั้นคือเรื่องของการเหยียบน้ำทะเลจืด เพื่อช่วยกลุ่มโจรและผู้คนบนเรือที่กำลังจะอดตายจากการขาดน้ำในทะเล เมื่อเรือเกิดเหตุการณ์พายุใหญ่พัดเข้าไปในท้องทะเล ที่ก่อให้เกิดการขาดแคลนน้ำจืดบนเรือ และผู้โดยสารตกอยู่ในสภาพวิกฤต หลวงปู่ทวดได้ใช้ปาฏิหาริย์เดินเหยียบน้ำทะเล และน้ำจืดก็ปรากฏขึ้นจากที่ท่านยืนอยู่ ท่านช่วยให้ผู้คนได้รับน้ำดื่ม จนผ่านพ้นภัยพิบัตินั้นไป สี่ ดอกไม้จากสวรรค์และพระอริยเจ้าบนดิน เป็นตำนานเรื่องเล่าที่ว่ากันว่า ที่วัดพะโคะมีสามเณรรูปหนึ่งเดินทางไกลมาพบท่านหลวงปู่ทวด พร้อมกับดอกไม้ลึกลับในมือ ดอกนั้นไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดา แต่คือดอกมณฑาทิพย์ดอกไม้ทิพย์ที่เชื่อกันว่า เบ่งบานเฉพาะในแดนสวรรค์ และจะโปรยปรายลงมาจากฟ้าก็ต่อเมื่อผู้ยิ่งใหญ่แห่งธรรมกำลังจะจากโลกนี้ไป เมื่อหลวงปู่ทวดเห็นดอกมณฑาทิพย์ในมือสามเณร ท่านถามขึ้นว่า เจ้าได้ดอกมณฑาทิพย์ดอกนี้มาจากใคร สามเณรตอบด้วยใจสั่น เทวดาท่านฝากให้ข้ามาถวายพระอริยเจ้าแห่งแผ่นดิน หลวงปู่ทวดยิ้มเพียงนิด ก่อนจะรับดอกไม้มา แล้วท่านก็ได้นั่งภาวนาจิตหลับตาพร้อมกับสามเณร แล้วทุกอย่างก็เงียบ เงียบจนไม่มีใครได้ยินแม้เสียงลมหายใจใดๆ ชาวบ้านที่เฝ้าดูอยู่ก็พลันตะลึง เพราะทันใดนั้นเกิดลูกไฟเรืองแสงพุ่งขึ้นจากกุฏิ ลอยขึ้นสู่ยอดเจดีย์หมุนวนอยู่สามรอบ ก่อนพุ่งหายไปทางทิศอาคเนย์ราวกับเป็นดวงจิตศักดิ์สิทธิ์ที่เดินทางกลับสู่แดนทิพย์ แล้วหลวงปู่ทวดก็ละสังขารไปในท่านั่งสมาธิ ไปพร้อมกับสามเณรรูปนั้น ห้า เรื่องราวของหลวงปู่ทวดกับวัดช้างให้ในจังหวัดปัตตานี เป็นทั้งประวัติศาสตร์และตำนานที่สืบทอดกันมายาวนาน โดยมีการบันทึกไว้ว่า หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จพระราชมุนี สามีรามคุณูปมาจารย์ เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ตำนานเล่าว่าเมื่อมีการหาสถานที่สร้างวัดใหม่ในจังหวัดปัตตานี ชาวบ้านได้ใช้ช้างเป็นตัวเสี่ยงทาย โดยปล่อยให้ช้างเดินไปตามทาง แล้วเมื่อช้างหยุดที่ใด ก็จะถือว่าสถานที่นั้นเหมาะสมในการสร้างวัด ช้างได้หยุดที่บริเวณหนึ่ง ซึ่งต่อมาได้เป็นที่ตั้งของวัดช้างให้ หลวงปู่ทวดได้รับนิมนต์ให้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดช้างให้ ท่านได้ปฏิบัติศาสนกิจ และเผยแผ่พระธรรมจนเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในพื้นที่และทั่วประเทศ หลวงปู่ทวดมรณภาพเมื่อวันที่ หก มีนาคม พศสองพันสองร้อยยี่สิบห้า สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี หก การเข้าฝันพระอาจารย์ทิม หลังจากที่ท่านละสังขารไปแล้ว หลวงปู่ทวดยังมีปาฏิหาริย์ต่างๆปรากฏขึ้นอีก หนึ่งในนั้นคือการที่ท่านได้เข้าฝันพระอาจารย์ทิม ซึ่งเป็นพระที่เคยได้รับการบำเพ็ญภาวนา และเคารพท่านอย่างสูง หลวงปู่ทวดได้แสดงตัวในฝันและบอกให้พระอาจารย์ทิม สร้างพระเครื่องที่ใช้ชื่อท่าน เพื่อให้ความคุ้มครองและความเจริญรุ่งเรืองแก่ศิษยานุศิษย์ สรุป หลวงปู่ทวดเป็นบุคคลที่มีความศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ และได้รับการเคารพอย่างสูงจากผู้คนในทุกยุคทุกสมัย ท่านมีปาฏิหาริย์และพุทธคุณที่ครอบจักรวาล ไม่เพียงแต่ในเรื่องของการแคล้วคลาดและคุ้มครอง แต่ยังมีความรู้และภูมิธรรมลึกซึ้งในพุทธศาสนา การปฏิบัติธรรมของท่านจึงไม่เพียงแต่จะช่วยให้ผู้คนหลุดพ้นจากอุปสรรค แต่ยังได้เผยแผ่คำสอนที่เต็มไปด้วยปัญญาและความเมตตาให้แก่สังคมไทยจนถึงทุกวันนี้ สุดท้ายนี้จำไว้นะคะ การบูชาพระไม่ใช่ห้อยให้ครบ แต่คือการเชื่อและสื่อกับจิตอย่างเข้าใจ พระท่านมีพลังอยู่แล้ว แต่พลังจะทำงานก็ต่อเมื่อจิตเราพร้อมเปิดรับ และการเปิดรับเริ่มจากความศรัทธาที่มีสติ รายการเรื่องเล่าหลากตำนานของเราวันนี้ขอจบด้วยประโยคหนึ่ง หลวงปู่ทวดไม่เคยทำให้ใครรวยทันใจ แต่ท่านช่วยให้รอดทุกครั้ง และเมื่อคุณรอด คุณจะมีโอกาสรวยกว่าทุกคนที่ไม่รอดเลย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ตอนนี้ให้เพื่อนที่กำลังห้อยพระ แต่ยังหาทางชีวิตไม่เจอ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องเล่าหลากตำนาน
ขอบคุณที่รับฟังในบทความนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ออกไปให้เพื่อนๆ และคนที่คุณรักได้ฟัง และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องเล่าตำนานในตอนต่อไปค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องเล่าหลากตำนานเรื่องใหม่ ที่จะมาสร้างจินตนาการให้คุณได้ติดตาม วันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ